สวัสดีค่ะทุกท่าน คืนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหลอนและความรักที่ไม่สิ้นสุด เป็นเรื่องราวของผีแม่นาคพระโขนงค่ะ เรื่องราวนี้เป็นหนึ่งในตำนานที่มีความลึกลับและน่าสยดสยองที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาในย่านพระโขนงซึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครปัจจุบัน มีหญิงสาวที่ชื่อแม่นาค เธอเป็นหญิงสาวที่งดงามและมีเสน่ห์อย่างยิ่งในหมู่บ้านแห่งนี้ เธอมีชีวิตที่เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความรักจากสามีของเธอ พระ ทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านที่เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น แม่นาคและพระมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง วันหนึ่งแม่นาคตั้งครรภ์ และพวกเขาก็ตั้งตารอคอยการเกิดของลูกน้อยอย่างมีความสุข แต่โชคชะตาก็กลับเล่นตลกกับพวกเขาอย่างไม่คาดคิด เมื่อแม่นาคใกล้จะคลอดลูก เธอก็เริ่มป่วยหนัก และก็ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในระหว่างการคลอด ขณะที่เธออยู่ในสภาพที่เจ็บปวดและทุรนทุราย คำร้องของเธอก็ได้สะท้อนถึงความทุกข์ทรมานที่ไม่อาจบรรยายได้ แม่นาคเสียชีวิตในระหว่างการคลอดลูก และเธอก็ถูกฝังอยู่ในสุสานที่อยู่ใกล้บ้าน แม้ว่าผู้คนจะพยายามปลอบประโลมเธอ แต่ความรักของแม่นาคก็กลับยังคงอยู่ต่อไป การจากไปของแม่นาคไม่ได้ทำให้ความรักของเธอหมดสิ้นไป ความรักที่เธอมีต่อสามีและลูกก็ยังคงเชื่อมโยงเธอกับโลกนี้ แม่นาคไม่สามารถปล่อยมือจากความรักที่เธอมีต่อพวกเขาได้ แม้จะต้องกลายเป็นผีและถูกฝังอยู่ในสุสาน คืนแล้วคืนเล่า บ้านของแม่นาคกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความหลอน ภายในบ้านที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของเธอ บางครั้งก็มีเสียงกระซิบแปลกประหลาด และเงาที่เคลื่อนไหวไปมา แม่นาคยังคงแสดงออกถึงความรักของเธอในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด พระเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดในบ้านของเขา เขาได้ยินเสียงแปลกๆ และเห็นเงาที่เคลื่อนไหวในยามค่ำคืน แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่ง เขาก็เห็นภาพของภรรยาที่รักของเขาในรูปแบบที่น่าสยดสยอง พระรู้สึกถึงความสับสนและกลัว เขาไม่สามารถหาคำตอบหรือความเข้าใจในสิ่งที่เขาพบเจอได้ พระต้องตัดสินใจทำบางสิ่งเพื่อปลดปล่อยแม่นาคจากความทุกข์ทรมาน เขาก็เริ่มค้นหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหานี้ จนเขาได้ทำการขอคำแนะนำจากผู้รู้ทางศาสนา และก็เข้าร่วมพิธีทางศาสนาเพื่อช่วยปลดปล่อยแม่นาคจากความทุกข์ พระได้ตัดสินใจสร้างศาลเจ้าขึ้น เพื่อเป็นที่สักการะแม่นาค และขอให้เธอได้รับการปลดปล่อยจากโลกนี้ไปยังสุคติ พระได้ทำพิธีต่างๆ เพื่อทำให้แม่นาคได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานที่เธอต้องเผชิญ ศาลเจ้าแม่นาคพระโขนง ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้แม่นาคได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน และไปสู่สุคติ ความรักของเธอจึงกลายเป็นเรื่องราวที่ได้รับการเล่าขานและเคารพ แม่นาคได้รับการปลดปล่อยและได้ไปสู่สุคติ ตำนานของแม่นาคพระโขนงยังคงเป็นที่พูดถึงและเล่าขานกันอยู่ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด และความผูกพันที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าแม่นาคจะเป็นผี แต่เธอก็ยังคงมีความรักที่ไม่สามารถตัดขาดได้จากสามีและลูกของเธอ เรื่องราวนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ในความทรงจำและประวัติศาสตร์ ขอบคุณที่ติดตามรายการของเราในคืนนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีค่ะ